สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อบัตพัท Channel นะครับ เราอยู่กันในเกม Civilization 6 กับวิธีการโกงเงินแล้วก็โกงทรัพยากรครับผม ตอนนี้มันมีบั๊กหลุดออกมานะครับ ว่าเราสามารถที่จะโกงเงินแล้วก็โกงทรัพยากรได้โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมหรือลง mod ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นบั๊กของตัวเกมนะครับ ซึ่งวิธีการก็ค่อนข้างแสนเรียบง่ายนะครับ แถมที่สำคัญใช้ในโหมดออนไลน์หรือ multiplayer ก็ยังได้ครับ ซึ่งตรงนี้นี่ผมไม่แนะนำนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันทำให้ความสนุกของเกมมันลดน้อยลงอะเนาะ ถ้าแบบว่าเรามีเงินในเกมไม่จำกัดมีทรัพยากรมากมาย แล้วเราจะเล่นไปเพื่ออะไรกันนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะรู้ไว้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาไปลองใช้แบบขำๆ หรือว่าเวลาโจรตัวจริงๆ อยากจะพลิกเกมกลับมาชนะเวลาเล่นคนเดียวอะไรพวกนี้นะ โอเคครับ เราไปดูกันนะว่าทำยังไงนะครับ มันจะมี 2 วิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเงินหรือทรัพยากรนะครับ ถ้าเราต้องการโกงเงินนะครับ เราเข้ามาที่หน้า นี่นะครับ ติดต่อกับประเทศอื่นๆใช่ไหมแล้วเราก็ทำการค้าขายเขาเลยครับ make deal นะครับผมวิธีการโกงเงินคือเราให้เสนอทรัพยากรสักอย่างหนึ่งนะครับ อะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ อย่างเช่นผมมีม้าอยู่ 1 ตัวนะครับ ผมก็เสนอม้าไปเลยนะครับ ม้าน้อยๆกลอยใจของผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโดยปกตินะครับ เขาจะให้เงินเรามาเท่าไหร่ ไม่ให้ด้วยครับผมเขาไม่เอาด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าถ้าเขาเอาเขาคงให้เงินเรามานิดๆหน่อยๆนะครับ คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่วิธีการที่จะบังคับขายม้าให้เขานะครับ เรียกว่ายัดเยียดดีกว่านะครับ ก็คือการเอาเงินโปรยให้เขาเวียนหัวครับ ก็คือการใส่เงินเข้าไปครับ เรามีทองเท่าไหร่ ยัดเข้าไปให้หมด ยัดเข้าไปครับ ผมมีอยู่1,900ก็ยัดไป1,900นะครับ แล้วลองกดดูนะครับ ว่าเขาต้องการให้อะไรตอบแทนเรา คอยดูนะครับ ปรึ้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ my offer ของเรานะครับ เงินจะหายไปเหลือแค่ม้าน้อยๆตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเขาให้ทรัพยากรเรามามากมายนะครับ แล้วยังให้เงินมาอีก 62 ทองต่อ turn จำนวน 30 turn ด้วยครับ อ๋อ ม้าเรามันช่างมีค่าอะไรมากมายขนาดนี้ เห็นไหมครับผม อันนี้คือเป็นวิธีการขายทรัพยากรแบบว่า หักคอนะครับผม <laughs> หักคอเอาเงินนะครับ โอเคนะ มันไม่ต่างกับการปล้นเลยนะครับ นี่อันนี้คือวิธีการโกงเงินนะครับ แล้วเราอาจจะยังได้ทรัพยากรบางอย่างมาด้วย ต่อไปเป็นวิธีการโกงทรัพยากรนะครับ หลักการเดียวกันนะครับผม เราเลือกทรัพยากรเลย เราอยากได้อะไรเราช้อปปิ้งเลยครับ ช้อปปิ้งเลยนะครับ ผมอยากได้อะไรจัดมานะ แล้วเราก็ลองเสนอเงินเข้าไปครับ ค่อยๆเสนอเงินเข้าไปปึ๊บปึ๊บ โดยให้เพื่อนสังเกตข้างบนนะครับผม ปุ่ม make this deal เนี่ยครับผมสังเกตดูดีๆนะ ค่อยๆเพิ่มเงินเข้าไปครับ ปั๊บปั๊บ 4,500 โอเคครับ 1,500 เขาจะเป็น accept deal คือกด คือเขาพร้อมที่จะตกลงค้าขายกับเราที่ 1,500 ทองนะครับ แต่ว่าเราไม่ให้เขา 1,500 หรอก เราขอให้เขาแค่ 1,400 นะครับ ก็คือเกือบที่เขาจะกดตกลงนั่นเองนะ เนี่ยให้ 1,400 นะครับ ถ้าเป็น 1,500 เขาจะพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเป็น 1,400 เขาแบบเกือบจะแลกเปลี่ยนแต่ยังนะ โอเค แล้วเราลองกด make this deal ดูครับ ลองดูสังเกตดูนะครับ 1 2 3 ปรึ้ง เห็นไหมครับ บั๊กอะไรกันนี่นะ ทรัพยากรทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้เพียงในราคาแค่ 3 ทองต่อ turn เท่านั้นเองนะครับผม อันนี้เป็นบั๊กนะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สนุกสนุกขำๆนะครับ อย่าเอาไปใช้เล่นในโหมดออนไลน์แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็คงไม่สนุกกับตัวเรา แล้วก็คงไม่สนุกคนอื่นด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็คิดว่าอีกไม่นานคงมีการแก้ไขกัน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะ แล้วก็สามารถกด Subscribe ติดตามไว้ได้นะครับผมสำหรับช anel นี้นะครับ มีซีรีส์เกม Civilization 6 ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ หลากหลายช่องทางมากมายนะ รอติดตามกันอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ผมขอบคุณที่เข้ามาดูกันครับ สวัสดีครับ